ล่าสุด ผู้ถือบัตรคนจนไม่ต้องลงทะเบียน เตรียมตัวกดเงินสดได้ สำหรับความคืบหน้าผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน หลังจากเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน ครม.เห็นชอบอนุมัติเงินช่วยเหลือเยียวยาคนละ หนึ่งพัน บาท เป็นเวลา สาม เดือน รวมเป็นเงิน สามพัน บาท ซึ่งจะได้รับตั้งแต่พฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม ปี หกสาม สิทธิ์ในเดือนพฤษภาคมรัฐจะทำการจ่ายย้อนหลังโดยไม่ต้องลงทะเบียนแต่อย่างใด แต่ทว่าผู้ที่ได้รับเงิน สามพัน บาท จะต้องไม่เคยได้รับสิทธิ์ช่วยเหลือเยียวยาจากโครงการอื่นของรัฐ หรือผู้ที่ได้รับเงิน ห้าพัน บาท จะไม่ได้รับสิทธิ์ในโครงการนี้ สำหรับผู้ถือบัตรคนจนที่มีสิทธิ์ได้รับเงินมีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบสอง คน โดยจะได้รับเงินเดือนละ หนึ่งพัน บาท เป็นเวลา สาม เดือน พฤษภาคมถึงกรกฎาคม ปี หกสาม รวมเป็นเงิน สามพัน บาทต่อคน ใช้งบประมาณรวม สามพันสี่ร้อยเก้าสิบสองล้านหกแสนหกหมื่นหกพัน บาท โดยผู้ที่มีสิทธิ์ไม่ต้องลงทะเบียนใดๆทั้งสิ้น รัฐจะจ่ายเงินให้ในบัตรคนจนทันทีขณะที่นายลวรณแสงสนิท ผอ.สำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสค กระทรวงการคลังเปิดเผยว่า สำหรับกลุ่มเป้าหมายของโครงการ ได้ผ่านการตรวจสอบความซ้ำซ้อนกับกลุ่มเป้าหมายทั้งหมดแล้ว โดยปัจจุบันผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ยังมีชีวิตอยู่มีจำนวนทั้งสิ้น สิบสามจุดสี่ ล้านคนมีดังนี้ หนึ่ง ได้รับความช่วยเหลือจากโครงการช่วยเหลือเยียวยาของกระทรวงการคลังแล้ว ห้าจุดหกเก้า ล้านคน สัดส่วน สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สอง ได้รับความช่วยเหลือจากโครงการช่วยเหลือเยียวยาของกระทรวงเกษตรแล้ว สามจุดห้าสี่ ล้านคน สัดส่วน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สาม ได้รับความช่วยเหลือจากโครงการช่วยเหลือเยียวยาของกระทรวงพัฒนาสังคมแล้ว สองจุดหนึ่ง ล้านคน สัดส่วน สิบหกเปอร์เซ็นต์ สี่ เป็นผู้ประกันตนในระบบประกันสังคม ศูนย์จุดเจ็ดหก ล้านคน สัดส่วน หกเปอร์เซ็นต์ ห้า ไม่ผ่านเกณฑ์การคัดกรอง ศูนย์จุดห้า ล้านคน สัดส่วน สี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือจำนวน หนึ่งจุดหนึ่งหก ล้านคน เป็นกลุ่มผู้ที่ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือใดๆ จากภาครัฐ เนื่องจากส่วนใหญ่ไม่ได้ประกอบอาชีพ ล่าสุด บัตรคนจนเช็คที่นี่รวมทุกสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้อะไรบ้าง จากมาตรการสิทธิสวัสดิการของภาครัฐสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน ที่รัฐจะให้เงินช่วยเหลือในด้านต่างๆ เพื่อใช้จ่ายสิ่งจำเป็นในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายในด้านสินค้าอุปโภคบริโภค ก๊าซหุงต้ม รวมไปถึงค่าเดินทางด้วยรถสาธารณะ สิทธิในการช่วยเหลือต่างๆ เหล่านี้รัฐจะจ่ายเงินให้เป็นประจำทุกเดือน ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เพื่อนำไปรูดใช้จ่าย โดยทางสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง กระทรวงการคลังจะดำเนินโครงการเพื่อช่วยเหลือเยียวยาและชดเชย เป็นการจ่ายเงินเยียวยาผ่าน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จำนวน หนึ่งพัน บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา สาม เดือน คือตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคมปี หกสาม รวมเป็นเงินทั้งหมด สามพัน บาทต่อคน ทั้งนี้ได้สรุปรวมมาตรการต่างๆที่ผู้ถือบัตรคนจน จะได้รับทั้งหมดในแต่ละเดือนดังนี้ หนึ่ง วงเงิน ซื้อสินค้าของกินของใช้ที่ร้านธงฟ้าประชารัฐ ทั่วประเทศหรือร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการวงเงิน สองร้อย ถึง สามร้อย บาท ตามเกณฑ์รายได้ สอง ค่าเดินทางรถ โดยสารสาธารณะเช่นรถเมล์ รถไฟ รถบขส รถไฟฟ้า วงเงิน ห้าร้อย บาท สาม ส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม ต้องใช้กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการได้ส่วนลด สี่สิบห้า บาทต่อ สาม เดือน สี่ คืนเงินภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดเงินที่ใช้จ่ายกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ หมายความว่าหากผู้ที่ถือบัตรคนจนนำบัตรไปรูดซื้อสินค้ากับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคืนภาษี ร้านค้าจะเก็บรวบรวมยอดไว้ในแต่ละเดือน คิดเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดที่ใช้จ่ายไปโดยเงินที่คืนจากส่วนนี้แต่ละคนจะได้คืนสูงสุด ห้าร้อย บาท โดยผู้ถือบัตรคนจนสามารถไปกดออกมาเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ ห้า ส่วนลดค่าน้ำประปา สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนไว้กับการประปาในพื้นที่ โดยจะต้องใช้น้ำไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด เดือนละไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท เมื่อบิลค่าน้ำประปามาต้องจ่ายเงินสดไปก่อน จากนั้นระบบจะบันทึกข้อมูลและโอนเงินสดกลับมาเข้าบัตรโดยสามารถนำบัตรออกมากดเป็นเงินสดได้ หก ส่วนลดค่าไฟฟ้าประจำเดือนผู้ถือบัตรคนจนจะต้องใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด คือ สองร้อยสามสิบ บาท เมื่อสิ้นเดือนบิลค่าไฟฟ้ามาให้จ่ายเงินไปก่อน เมื่อระบบจัดเก็บข้อมูลเรียบร้อยแล้ว พบว่าใช้ไม่เกินเกณฑ์ก็จะโอนเงินช่วยเหลือ กลับมาเข้าบัตร สามารถไปกดเงินสดออกมาใช้ได้ เจ็ด เงินพิเศษผู้สูงอายุได้รายละ ห้าสิบ และ หนึ่งร้อย บาท ตามเกณฑ์รายได้ ซึ่งเงินส่วนนี้ คณะกรรมการผู้สูงอายุมีมติต่อมาตรการช่วยเหลือนี้ไปถึงเดือนกันยายนปี หกสาม โดยเงินจะโอนเข้าบัตรทุกวันที่ สิบห้า ของทุกเดือน โดยสามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ และ แปด เงินเยียวยาจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า จำนวน หนึ่งพัน บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา สาม เดือน ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ถึงกรกฎาคมปี หกสาม รวมเป็นเงินทั้งหมด สามพัน บาทต่อคน ล่าสุด ลืมรหัส บัตรคนจนแก้ได้ไม่ยุ่งยากเพื่อเตรียมรับเงินเยียวยา สามพัน บาท จากกรณีเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ได้อนุมัติ สี่ โครงการช่วยเหลือเยียวยา และชดเชยแก่ประชาชนกลุ่มต่างๆ ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของพรก.เงินกู้ หนึ่งล้านล้านบาท เพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยหนึ่งในนั้นก็คือ โครงการช่วยเหลือผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ล่าสุดผู้สื่อข่าวรายงานว่าในปัจจุบัน พบว่าผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวนมาก จำรหัส เอ ที เอ็ม หรือ พิน หก หลักของตนเองไม่ได้ ทำให้ไม่สามารถถอนเงินสดที่เครื่อง เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทย ซึ่งเป็นเงินช่วยเหลือในการดำรงชีพจากรัฐบาลได้ทางนี้กรมบัญชีกลางจึงให้ธนาคารกรุงไทยดำเนินการพัฒนาเพิ่มช่องทางการกำหนดรหัส เอ ที เอ็ม ใหม่ เพิ่มเติมเพื่อให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ลืมรหัสสามารถถอนเงินสดจากเครื่อง เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยได้ สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่จำรหัส เอ ที เอ็ม พิน หก หลักของตนเองไม่ได้สามารถกำหนดรหัสใหม่เพิ่มเติมด้วยตนเองที่เครื่อง เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยทุกแห่ง โดยปฏิบัติตามขั้นตอนที่ธนาคารกรุงไทยกำหนด ซึ่งธนาคารกรุงไทยได้อำนวยความสะดวก โดยแจ้งรายละเอียดไว้ด้านหลังของเครื่อง เอ ที เอ็ม ทุกเครื่องเรียบร้อยแล้ว อย่างไรก็ตามกรณีที่เครื่อง เอ ที เอ็ม แจ้งว่าไม่มีหมายเลขโทรศัพท์ในฐานข้อมูล รูปแบบหมายเลขโทรศัพท์ไม่ถูกต้อง หรือหมายเลขโทรศัพท์ซ้ำกันในระบบ จะไม่สามารถดำเนินการผ่านเครื่อง เอ ที เอ็ม ได้ ให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ติดต่อที่สาขาของธนาคารกรุงไทย เพื่อขอเปลี่ยนแปลงหมายเลขโทรศัพท์ โดยเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เป็นหลักฐานประกอบในการดำเนินการดังกล่าวล่าสุด บัตรคนจนใช้จ่ายอะไรได้บ้าง ผู้ผ่านเกณฑ์เช็คก่อนรับเงินเยียวยา สามพัน บาท จากมติคณะรัฐมนตรีอนุมัติโครงการเพื่อช่วยเหลือเยียวยาและชดเชยให้แก่ประชาชน ซึ่งได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ตามผลการพิจารณาของคณะกรรมการกลั่นกรอง การใช้จ่ายเงินกู้ โดยผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน ที่ไม่ได้รับความช่วยเหลือเยียวยาจากมาตรการใดๆของรัฐบาล ในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด โดยจะจ่ายเงินคนละ หนึ่งพัน บาท เป็นระยะเวลา สาม เดือน พฤษภาคมถึงกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยไม่ต้องลงทะเบียนใดๆทั้งสิ้น สำหรับปฏิทินเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของเดือนมิถุนายน สามารถใช้จ่ายค่าอะไรได้บ้างมีดังนี้ วงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค จากร้านธงฟ้าประชารัฐ คนละ สองร้อย ถึง สามร้อย บาทต่อเดือน ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ ค่ารถโดยสารสาธารณะ ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ โดยให้รถเมล์รถไฟฟ้า ห้าร้อย บาท รถบขส ห้าร้อย บาท รถไฟ ห้าร้อย บาท วงเงินซื้อก๊าซหุงต้ม สี่สิบห้า บาทต่อ สาม เดือน สาม เดือนใช้ได้หนึ่งครั้ง โดยนำบัตรไปซื้อแก๊สกับร้านที่ร่วมรายการ ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ เงินคืนภาษีหรือ แวต ห้าเปอร์เซ็นต์ จากการเติมเงินเข้าบัตรแล้วนำไปใช้จ่าย ซึ่งจะโอนเงินเข้ากระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-money สามารถนำบัตรไปกดเป็นเงินสดออกมาได้ หรือใช้รูดซื้อสินค้า บริการกับร้านค้าที่ร่วมโครงการ ถึงเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คนจน หนึ่งร้อย บาท ได้คืน แวต ห้าเปอร์เซ็นต์ เงินจะเข้าบัตรคนจนเดือนถัดไป ห้า บาท ใช้จ่ายผ่านบัตรคนจน หนึ่งพัน บาท ได้คืน แวต ห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าบัตรคนจนเดือนถัดไป ห้าสิบ บาท ใช้จ่ายผ่านบัตรคนจน หนึ่งหมื่น บาท ได้คืน แวต ห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าบัตรคนจนเดือนถัดไป ห้าร้อย บาท ค่าน้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทต่อเดือนต่อครัวเรือน ถึงเดือนกันยายนปี หกสาม ค่าไฟฟ้าไม่เกิน สองร้อยสามสิบ บาทต่อเดือนต่อครัวเรือน ถึงเดือนกันยายนปี หกสาม ผู้สูงอายุที่มีบัตรคนจนได้รับเงินตามเกณฑ์รายได้ ถึงเดือนกันยายนปี หกสาม ดังนี้ รายได้ ศูนย์ ถึง สามหมื่น บาทต่อปี ได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ หนึ่งร้อย บาท รายได้ สามหมื่นหนึ่ง บาท ถึง หนึ่งแสน บาท ได้เงินช่วยเหลือเดือนละ ห้าสิบ บาท อย่างไรก็ตามสำหรับเงินเยียวยา หนึ่งพัน บาท ระยะเวลา สาม เดือนที่รัฐบาลจะช่วยเหลือผู้ที่ได้รับสิทธิ์ผ่านทางบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนเมื่อเงินเข้าแล้ว คาดว่าจะสามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ ซึ่งสามารถนำบัตรไปกดเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทยได้ตามปกติ